วันนี้ชงอะไร วันนี้ชงกาแฟจากโรงคั่วอัสมา Coffee and Roastery นะคะ ตื่นมาด้วยอุณหภูมิต่ำกว่า 18 องศานะคะ นานๆทีกรุงเทพจะมีอุณหภูมินี้เนาะ เป็นกาแฟไทยนะคะ ตัวนี้ไทยแลนด์แม่สวยสิริญญาคอฟฟี่นะคะ สายพันธุ์ Caturra Bourbon and Catimor Process Honey Joyful เป็นกาแฟจากความสูง 1,450 ถึง 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเล อากาศเหมาะกับดริปร้อนอีกแล้ว หลายๆ คนน่าจะรู้จักโรงคั่วอัสมาอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงอาจจะรู้จักเจ้าของโรงคั่วด้วยนะคะ ก็คือคุณมุกอัสมา ซึ่งเป็นกรรมการในการตัดสินรายการกาแฟต่างๆ ทั้งในไทยแล้วก็ในระดับโลกนะ อันไหนดี ทุกคนคิดว่ามันจะหนาวได้กี่วัน อยากให้หนาวสักหลายๆเดือน เริ่มได้ เสร็จแล้วนะคะ น้องเหยือกใบนี้น่ารักนะคะ แต่ว่าต้องระวังหกหน่อย เพราะว่าใบไม่ใหญ่มาก จินตนาการว่าจิบกาแฟร้อนมองวิวภูเขาอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีภูเขานะคะ ต้องไปทำงานต่อ อร่อยอะเป็น taste note mango นะคะ มะม่วงสุก honey แล้วก็เป็น yellow flower นะคะ เป็นดอกไม้สีเหลือง ดี เป็นแบบผลไม้สุกฉ่ำๆนั่นแหละ มะม่วงสุก อยากให้ลองนะคะ กาแฟจากอัสมา Coffee and Roastery นะคะ มีขายแล้วที่ cafnco หลายตัวเลย เข้าไปดูกันได้นะ นี่เอาให้ดูแป๊บ ชึบชึบชึบลองเข้าไปดูนะ